ฮัลโหลนะครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะเจอกับผมอีกรอบหนึ่งก็นาย Hades คนเดิม เออไม่ใช่สิ ตอนนี้ชื่อไอดีเราบิ๊กสเกลนี่เนาะกับ ไปเดิมนะฮะ
อ่านี่ครับ
เดิมนะฮะ วันนี้เราจะไป หา อ่าไม้มาต่อเติมบ้านนะฮะ แล้วก็หาไอ้นี่ด้วย หาเขาเรียกอะไรนะ เห็ด แดง นะเอามา
อือฮึ
ทำซุป จะได้มีอาหารกินระหว่างนี้นะครับเพราะรู้สึกว่า
เฮ้ยกินได้ด้วย
รู้สึกว่า สัตว์ของเราโตช้าเหลือเกิน
อืม เออเอาขวานไปด้วยดิ
นะ
ขวาน อย่าลืม อืมเขาโอเคนะปะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะลืมกินอาหารกำ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเดี๋ยวค่อยมาดูมันเดี๋ยวค่อยมาดู
อืม อะไรหรอ อ่าปะ
ทางไหนไหน
ตามมาสิครับ
ครับพาไปทางนั้นเลยเหรอพาไปทางนั้นเลยเหรอ
อืมทางไหนใกล้กว่ากันวะไปทางนู้นก็ได้ใกล้กว่ามั้ง
ทางบกเหรอ
<laughs> เออจะว่ายน้ำไหมวะ
ถือดาบไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องว่ายอยู่ดีสินะอืม
ได
อืม้
ทำสะพานสิจะทุ่มเหรอ
ไหนไหนก็ได้มั้งเข้าช่องนี้ก็ได้มั้ง
อ่าเราขุดทางไว้ตรงไหนวะที่ทำทางไว้ดีๆหน่อยอะ ลืมไปแล้วเนี่ย ไปแบบเฉียงเฉียงนิดนึงอ่ะ
กัดเท่าไหร่นะ สิบห้ายี่สิบสามสิบห้ายี่
เอ่อเจ็ดสิบห้า นั่นไงเจอละ
โอ้ เกิดแอนตี้ไวรัสอัปเดตเออรู้แล้วครับ เรามาฟัน ต้นไม้ด้วยฟันในนี้ด้วยนะฮะไปทำบ้านได้หลายได้หลังใหญ่เลยนะฮะ
อืม โอ้ย อืม ผมนี่ต้องการเห็ดนะฮะไม่ต้องการอะไรเลยต้องการเห็ด
ได้แล้วเห็ดแดง
มีทั้งเห็ดทั้งสองอย่างอะแหละ
โอ้โหเห็ดแดงเต็มพื้น <laughs> ไปแล้วนะฮะคราวนี้เราก็ตัดต้นไม้ต่อเลยนะฮะเออดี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  เป็น forest เป็น biome ที่มันเขียวฉ่ำดีนะฮะฉ่ำแบบอืมฉ่ำได้ใจมาก โอ้ต้นมันเตี้ยๆนะ รู้สึก อืม รอบนี้เราได้ไม้ไปทำบ้านหลังเบ้อเริ่มเลยนะว่าแล้วนะได้ทำแล้วนะ
<laughs> เนี่ยหน้าสุดๆแล้วนะ
ลงทุนลงทุนซื้อ gaming mouse มาเพื่ออะไรเพื่อเล่นเกม Minecraft
โอเคดีมาก อ๋อ
Gaming mouse ราคาเฉียดพัน
เมื่อเราเจออัน นี้แล้วอีกไม่นาน
Gaming mouse ราคาเฉียด
เราจะต้องเจอพัมกิน
คินมันเจอใน jungle ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเราก็ต้องเจอสิเอ้ยพัมกินไม่ใช่เมลอน
เหรอ
ฟักทองฟักทอง
ฟักทองเจอได้ทั่วไปนี่นะ
ก็ยังไม่เจอไม่ใช่หรอ
อ่าแต่ก็ยังไม่เจอ <laughs> ถึงบอกอย่างนั้นไปแต่ถามว่าเจอยังยัง
ดีมาก ปวดหัวเลย
นี่ปวดหัวเลย เอ้ยยังไงดีชวนไอเมลเข้ามาอีกคนนึงมั้งหรือไง หรือไง
อืมน่าสนใจนะครับ
ไอ้นั้นตัวฮาด้วยเนี่ยเนาะเออ
<laughs>
จะรับความแหลกระดับนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะนี่มันแลนผ่านธรรมชาติมันจะแหลกนิดนึง ว่ามันต้องใช้เน็ตเครื่องเครื่องเฮียเนี่ย โอ้
อ๋อ
โอ้ มัน เครื่องเฮียอัพโหลดมันเอตัวอัพโหลดมันไม่เยอะไง
อือฮึ
เร็วอัพโหลดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลย มันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละอืด
อ๋อฮะ
ๆเงินเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน
เออเฮียกลับบ้านถูกเนาะ
อ่ะ
กลับบ้านถูกเนาะเราจะไปตะลุยต่อแล้ว
ถูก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 
โอ้ยเจอชายหาดด้วย ข้างๆกันเลย โอ้ย หมู หมู กินเนื้อหมูไหม
ก็ดีนะ
โอเค
อู้หาด พิกัดบ้านไว้ก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> กันกันลืมไว้ก่อน
เดินมาไกลแน่ไม่ต้อง ถ้าเพลินอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว มันบ่ายแล้วนะ
ฮะบายแล้วเหรอ
บ้านเถอะบ้านเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอขุดเห็ดต้นนี้กัน
อยู่พิกัดเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวสองร้อยหกสิบแบบเท่าไหร่นั่นแหละ โอ้ เฮ้อขวานพังละ
วิ่งพาป่ากันมั่งละมึง เป็นฟอเรสต์ได้ข่าวผีดุด้วย เหรอ
เออกำกลับบ้านกลับบ้านด่วน
หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ ท่านจ๋าข้ากลับไปหาเจ้า แบบเลยนะฮะ อ้าว ดี เอาแล้วไง อุ้ยลาวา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 
ใจเย็นทำไมเหรอ เออ
อยู่ใกล้ลาวาพอดีอยู่ใกล้ลาวาพอดี
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่หว่า อืม
เฮียมารับรองไม่หลง
หลงชัวร์กลับบ้านเองดีกว่า
ถึงละ ถึงละ
ฆ่าไก่แป๊บ อืมเดี๋ยวต้องออกมา พี วี พี กับมอนบ้างละ ของเกี่ยวกับมอนเริ่มขาดแคลน มันก็ขาดตั้งแต่แรกเปล่าวะ
เออ คืนเดือดวันพีพี บ้านแล้วนะ
เอิ่ม
แย่งกันเปิดเปิดปิดปิดทำเพื่อ
เอ้า
สงสัยได้เวลาขยาย อะไรนะ
ขยายบ้านเหรอ
ขยายบ้านแล้ว
ขยายนะ ถ้าได้ขยายไปนะเดี๋ยวเขาไปล่าเอง
อ่า อ่า ไปเออ ก็อย่าดูถูก
เขาบังคับด้วย
ก็อย่าดูถูก ไหมอย่าดูถูกใช่ไหม
ใช่อ่ะเพิ่งรู้เหรอ
โอ้เห็ดแดงเยอะ
ไปฆ่าแมงมุมแป๊บจะเอา ไอ้นี่มาทำละ แล้วก็เดี๋ยวใกล้เวลาสกัดฟิตแล้วเนี่ย ไม่เอา creeper ดิเอา spider Skele ก็โอเคอยู่นะ อุ้ยยิงแรง
ออกไปไฟด้วยคนดีกว่า เดี๋ยวค่อยต่อค่อยต่อกันโอ้ยวันนี้ กัน ปึ๊ด
มันต้องตัวนี้
ปึ๊ด
โอ้ย
กันกำลังโอ้โห
เฮ้ยตายแน่ๆ
เดี๋ยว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 เราเห็น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวตายแน่ กลับบ้านนั่นไง
นั่นไง ลาก่อน
ไม่เป็นไรตายแถวบ้าน ลืมเก็บของ
อุ้ย
ตายครั้งแรกค่ะตายครั้งแรก
ยังไม่ตายครับผมยังไม่ตาย ไปให้แล้วกัน ไปให้แล้วกัน
อี เอ็กซ์ พี เราของเรา
โอ้โหโดนสเกลเก็บมาแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วกลับบ้านก่อนเก็บมาแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ตึ๊ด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 เฮ้ยอย่าเพิ่งดีเลยตอนนี้
บ้านก่อน
แล้วกลับบ้านก่อน
บ้านก่อน
เก็บของให้แล้วเหรอ
วาง creeper ในป่านะ มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง
คือตอนเนี้ยไปยืนรูทของอยู่ตรงนาน ไม่ได้ของสักอัน
เอามาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วเอามาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
นั่นไงดีเลยกลับมาที่เดิม
อีกรอบหนึ่ง
ที่ว่า
สวัสดีกะ
ตายยัง
เป็นว่า เพิ่งไปไหนเลยดีกว่าเนาะนี้ข้ามไปเลยดีกว่าคืนนี้ไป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 
ส่งเราตั้งโดนไหม
นอนเถอะ แบบไหนแล้วนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตามมายิงอีก
ไหนแล้วนั่น
แล้วเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เอ้าเฮ้ยดีเลยเกินไปแล้วนะ
อ้าวเกิดแล้วนี่
ไม่เมื่อกี้ไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็ดีเลยไปอยู่ตรง creeper เมื่อกี้ เขานอนแหละ
อ้าวเฮ้ย ทุกคน โอ้โหตายสองครั้งรวดนะฮะตายสองครั้งรวดนะฮะ
ดีนะยังไม่หยิบของอะไรไปด้วย เนี่ยมันดีเลยมากอ่ะ
อ่าดีเลยดีเลย
ปิดโคมละ
โอ้โห
จะ
อะไรอะ ไปนอนไม่หลับไปนอนไม่หลับ
นะ ทำไมดีเลยอ่ะ
แล้ว
ดีเลยเกินอ่ะ
แล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
อ๋อ โอ้อะ
กลับไปที่เดิมเฉย
อ่า โอเคเนาะ
เก็บ
โอเคแล้วโอเคแล้วปิดโคมมาดีขึ้น
เก็บของไปเก็บ ที่ทำไว้ก่อนดีกว่า
คิวสเกลให้หน่อย
ไว้ก่อนดีกว่า
ไอตัวนี้แน่เลยที่ฆ่าเขาเมื่อกี้
ที่ฆ่าเมื่อกี้นี่คือ creeper ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันจะมีตอนแรกไงที่โดนสเกลยิงอ่ะมันมันจะแบบสเกลยิงมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
creeper มาสมทบที่หลัง
เรามาไฟ
เลย
<laughs> อยู่ๆก็เอามาไฟกับมอนซะงั้นห้าวครับห้าวห้าวครับห้าว
อือฮะ เปล่ากำลังจะวิ่งไปเก็บของแต่มัน
อยู่ๆก็ห้าวเป้งครับ แล้วเป็นไงฮะตายสองรอบติดตายสอง
<laughs>
จริงๆคนคนนั้นจริงคนคนนั้น
อืม มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไก่ไก่
ของเขาอ่ะเอาดาบเขามา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ไหนวะ
เดี๋ยวกลับไปที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ขอไล่ฟันไก่ก่อนฟู
ตึ๊บ
เอาไล่ฟันไก่ก่อนฟูไก่
ไก่เยอะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เยอะ
เออ
เผื่อว่าเดียวสามคลิปแล้วเนี่ย
อืมนะ
โอ้ ว้าว
โอเคเห็นไหมฮาเดสตายแล้วไปตายที่ไหนแล้วน่ะ
ขอน้ำด้วยครับ ในเลวินนะ
เออโอเคฮะ ตามลงไป
เลวินนั้นนะเลวินใหม่
ไปเอาของ ฮะอันใหม่ อันใหม่ ซับซึ้งเลย
อ่า
<laughs>
พี่มาเด็มาช่วยราคาพี่หน่อยของนี่นั่นหมดเลยเร็วเร็ว
อยู่ไหนอะ
เร็วเร็วเร็ว ออกมาข้างบ้าน
เขาไม่มีของอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวหยิบอะไรก่อน
เดี๋ยวพี่งั้นเดี๋ยวพี่ใจหาญเอาไปหยิบเอง
อืมขวานสองอันหน่อย ขอ อาหารนะ อ่ะข้างบ้านข้างบ้าน วิ่งรอบบ้านแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่พี่แต่พี่ออกมาหยิบของเองก็ได้
โอเค อืมกาเวลรอละ
สำเร็จนะฮะ <laughs> เออโคตรเลวินเลยจริงๆมันเป็นเลวินที่โคตรลึก
โอเคได้ฟินมาหนึ่งอัน กาเวลอีกสิบสี่ไปเผาแป๊บ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาลงเหมืองกัน
อือฮึ
ไอ้รูนี้ปล่อยไว้ รู creeper bomb รูรูนี้ปล่อยไว้เลย เออ มาแล้ว โอ้ของเต็ม อ่านี่ดาบ ด้วย มีอะไรบ้างนะ มีปะ
อือฮึ
อะไรอีก
อืมไม่มีอะไรแล้วนะ
มีมี ผู้ใหญ่แมงมุมอะไรผู้ใหญ่แมงมุมอะไรพวกนี้
ไม่มีอะไรที่สำคัญแล้วนะเออมีแมงมุมมีกระดูกอะไรเงี้ย
เวลาสร้างบ้านอันแสนสวยงามแล้วนะฮะ
อืมสกัดกาเวลรอ
เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน
สกัดในบ้านเนี่ยแหละ
อยู่ๆก็สกัดกาเวลสกัดไปทำอะไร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 วะ
ธนูไงลูกธนู
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้ไว้ก่อน เพิ่งได้อันเดียวเอง อืม
สวัสดี
เดี๋ยว โอ้โหจำได้เลยไอ้รูในตำนานเนี่ยโอ้
วันนี้จะเป็นความทรงจำของตูนเข้าไปอีกนานนะฮะ นานแสนนานเลยล่ะนานแสน
ครั้งแรกที่ฉันตายนะฮะ หาอาหารต่อยังยังไม่เลิกซ่ายัง
เดี๋ยวได้รู้เรื่อง
กี่โมงนะโอ้เพิ่งเที่ยงเลย โอ้ยแกะอีกแล้ว แต่ไกลอ่ะฆ่าเลยนะ เจอแกะไกล
ถามว่าตอนนี้แกยังมีความจำเป็นไหมตอนนี้ยัง
แบบ
ถึงบอกว่ามันจะมีเนื้อให้กินได้ก็เถอะ
ถึงบอกว่ามันจะมีเนื้อให้กินได้ก็เถอะ
ตอนนี้คือเรายังไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องใช้มันเท่าไหร่ไง
ไม่จำเป็นที่ต้องใช้คือไม่จำเป็นต้องใช้ขน เหรอ
อ่าใช่ อ่า ก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไร
ได้เตียงแล้ว
ก็ยังไม่รู้ อืมเพราะตอนนี้เราได้เตรียมเรียบร้อยไปแล้วไง
อ๋อฮะ ได้เตียงลืมแกะเลยทีนี้
แต่นี่แบบแกะจ๋ามึงอยู่ไหน ตอนนี้แกะเหรอ เอาไปเถอะ
เออเอาเหอะเอาเลย เออได้มาแปดอันแล้วเนื้อ ตึ๊ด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  โอเค สิบชิ้นครับเนื้อในแกะนี่เป็นอะไรที่ทรงคุณค่าไหม แล้วก็เดินไปตรงไหนวะเนี่ย คิดและกลับบ้านเนี่ย
ฟาร์มต่อไปนะ
แล้วเราก็ออกมาล่าอาหาร ตามสเต็ปนะฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปะ สอง สาม สี่ ห้า แปะ
เอิ่มสองสามสี่ห้าแปด
สองสามสี่ ห้า แปะ เจ็ดแปด
เอิ่ม ให้ฮาเดย์เขาสร้างบ้านไปนะฮะแล้วก็ไปล่าอาหารสเต็ป อ่ะ เออเนื้อแกะปรุงแอปเปิลเหมือน
การเลเวลที่ฉัน
การเล
กล่อง
อุตส่าห์
เวลฉันอุตส่าห์
จะไม่พอ เหมือนกล่องจะไม่พอ
หมดกันเลเวลที่ฉันอุตส่าห์สะสมมานาน
สะสมมานาน
เอิ่ม อะไรกัน อืม เดี๋ยวครับกล่องเพิ่มดีไหมหนอ จะทำเป็นแคมป์เลยหรือไงเนะคะ
แหมเดฟมาสร้างบ้านสักทีจะเอาให้มันง่ายๆได้ไง สวยๆหน่อยสิเออ
เออ
การใช้ไม้ที่โคตรเปลืองนะฮะ เอ่อ ไอ้ต้น dark oak มีต้นอ่อนมาบ้างไหม
มีอยู่สองต้นไม่ใช่เหรอ
แต่ต้องไปหาเพิ่ม คือถ้าได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยคือจะเป็นดงเขาเรียกอะไรนะ อ่าไม้ unlimited อะ <laughs>
อืม
มืดแล้วเว้ยมืดแล้วเว้ยแล้วเว้ยนอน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 เตรียมตัว
มืดแล้วนอนรอ นอนรอ
นอนเลยแหละ เออเช้าอย่างไวเลย
ไม่พีพีหรอ
ไม่แหละ เมื่อคืนซ่าเกินไป อย่าให้รู้นะว่าใครเป็นตัวเริ่มซ่าเอ๊ะได้ข่าวว่า เออ
หึ
มี pickaxe ป่ะไอ้ pickaxe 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 เออ pickaxe เออ pickaxe
pickaxe มีหินน่ะ pickaxe หินอยู่สองอัน
ทำที่ปั๊ม หินด้วยละมั้ง
โน่น
เดี๋ยวนะสไตล์การทำเครื่องปั๊มหินทำมันเลยแหละทำมันตอนนี้เลยแล้วกัน
อืม เดี๋ยวไปหยิบลาวาให้ อ้าว
อืมทำตรงไหนดีตรงนี้เหรอ จากอะไรก่อนแรกเอาดินก่อนแล้วกัน
อ่ะฮะ
รางน้ำ เอาถังถังไปตักลาวามาก่อนไปตักน้ำมาด้วยไม่ใช่ลาวา ส่วนมันจะเป็นหรือเปล่านั้นดู
หนอ มันแลดูไม่ค่อยปลอดภัยเลยแฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลาพี่เตรียมของแป๊บหนึ่ง
รู้สึกแบบ มันไม่ safe ไปซะเลย
จะไม่ปลอด เอ่อ หยิบ pickaxe ก่อนลืม ทำอะไรนะ เออ
หืม
ทำอะไรอยู่หรือ
กำลังเดินดูไล่ดูนามั้ง
อืม
เปล่าหรอกความจริง ดูลายอยู่อะ
เปิดไลน์สินะแหมคนดังแหม
ลายเข้าอะไรอย่างงี้ ตรงไหน ถามหน่อย
เขาเรียกอะไรนะ ห้ามขุดนะฮะ โปรดกรุณาอย่าขุดดินทิ้ง แล้วครับ เครื่องปั๊มหิน นะ สไตล์เหรอ รู้ว่ะ
เออโอเคแล้ว จะได้ safe ขึ้นเยอะ
ใช้สิ
หืม เราจะมาเป็น
ดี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  อ่ะ จะเป็นคนขุดจะเป็นคนขุด
เราจะเป็นคนยืนรูท
จะเป็นผู้คุมครับ
อืม
ไปทำทำ pickaxe ก่อน pickaxe ไม่มีเหลือเลย
อ้าว ก็ให้ไปแล้วนี่สองอันเนี่ย เอาอันนี้ให้พังก่อนไหม อยู่ตรงเครื่องนะ
อืมโอเค เดี๋ยวตอนนี้ปรับแต่งมันหน่อยแล้วกันให้มันดูแบบ
ไฮโซขึ้นมานิดนึง
ปลอดภัย นี่ปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่หมดเวลาแล้วเหรอ
ตัว เนาะเป็นว่า
ว่า
คลิปนี้นะฮะก็มันคงได้เกินเวลาสมควร ใช้คำว่าเกินเวลาสมควรดีกว่า ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ จบกับการทำเครื่องปั๊มหินอัตโนมัตินะฮะ แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปตอนคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ